คือตอนนี้ก็การจราจรเนี่ยคือขั้นวิกฤตเลยครับนะครับจากจุดเกิดเหตุเนี่ยบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด บวกหกร้อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของอำเภอเมืองมหาชัยนะครับหางแถวตอนนี้ยาวอยู่ที่ประมาณสิบห้ากิโลเข้าไปถึงต่างระดับบางขุนเทียนนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับประชาชนนะครับรถประชาชนโดยเฉพาะรถเล็กเนี่ยที่จะลงใต้นะครับวันนี้เป็นเย็นวันศุกร์เป็นบ่ายวันศุกร์เนี่ยคนก็เดินทางไปใต้ไปพักผ่อนหัวหินนะครับก็แนะนำใช้ให้เลี่ยงพระรามสองไปเลยครับก็ถ้าจะลงใต้แนะนำว่าไปใช้เส้นบรมราชชนนีขึ้นเพชรเกษมเข้าจังหวัดนครปฐมออกราชบุรีลงเพชรบุรีไปทางใต้อย่างเงี้ยจะจะจะราบรื่นกว่าครับอาจจะอ้อมหน่อยนะครับแต่ว่าใช้เวลาน้อยกว่าเส้นทางนี้แน่นอนนะครับแต่สำหรับรถที่เข้ามาในเส้นของพระรามสองแล้วเนี่ยต้องการที่จะลงใต้จริงๆจะดันไปต่อเนี่ยพอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดบวกหกร้อยเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยจะปัดรถให้รถของท่านเนี่ยเข้าเมืองมหาชัยนะครับเพื่อเลี่ยงจุด ที่คานถล่มตรงนี้ครับแล้วก็จะไปโผล่ออกตรงบริเวณเชิงสะพานท่าจีนนะครับแล้วก็จะ สามารถลงใต้ต่อไปได้ครับผม
พูดอย่างบ้านๆเลยนะสารวัตรณที่เกิดเหตุตรงเนี้ยอยู่ตรงหน้าเมืองใหม่มหาชัย
มหาชัยเมืองใหม่ครับ
มหาชัยเมืองใหม่นะถามว่าหางแถวเนี่ยตอนนี้ไปถึงกรุงเทพที่ไหน
ต่างระดับบางขุนเทียนครับ
โลตัส
อ่าประมาณโลตัสพระรามสองครับ
โลตัสพระรามสอง
ครับผม
ประมาณกิโล
ประมาณสี่สิบห้ากิโลครับ
สิบห้ากิโลติดไปไหนไม่ได้
ครับ
แต่คราวนี้ในส่วนของขาเข้าเท่าที่ได้รับรายงานเป็นไง
ครับ ครับในส่วนของขาเข้าเนี่ยหางแถวที่คอยอยู่ประมาณสามกิโลครับขาเข้าที่สถานการณ์ดีกว่าเนี่ยเนื่องจากตอนนี้เราให้วิ่งทางคู่ขนานแต่พื้นที่การจราจรบนทางคู่ขนานของขาเข้าเนี่ยมีสามช่องทางนะครับก็เลยทำให้สามารถระบายรถผ่านจุดนี้ไปได้ค่อนข้างรวดเร็วหางแถวตอนนี้อยู่ที่หางแถวคอยอยู่ประมาณสามกิโลครับอยู่ถึงประมาณหน้าประมาณถนนเศรษฐกิจครับผมสำหรับสำหรับรถ พี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้พระรามสองต้องการที่จะเข้ากรุงเทพนะครับกลุ่มถ้าท่านมาจากเพชรบุรี สามารถก็แนะนำให้ใช้เพชรเกษมนะครับไปราชบุรีไปนครปฐมเข้าบรมเข้ากรุงเทพนะครับแต่ถ้าเกิดท่านอยู่สมุทรสงครามก็แนะนำว่าให้วิ่งเข้าตัวเมืองแม่กลองไปเลยนะครับแล้วก็ไปขึ้นถนนเพชรเกษมแต่ถ้าเกิดขยับเข้ามาหน่อยอยู่ในช่วงของบางโทรัฐก็แนะนำว่าให้ท่านใช้ ถนนทางหลวงสามเจ็ดห้าเข้าอำเภอบ้านแพ้วนะครับเข้านครปฐมขึ้นเพชรเกษมเข้าบรมเข้ากรุงเทพนะครับแต่ถ้าขยับมาหน่อยอยู่แถวๆสะพานท่าจีนนะครับข้ามสะพานท่าจีนมาให้เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเศรษฐกิจนะครับก็จะสามารถ วิ่งตรงไปออกพุทธสาครพุทธมณฑลสายสี่แล้วก็เข้าบรมเข้ากรุงเทพได้ครับ
เอาเลยถามตรงๆเลย ปิดจราจรเนี่ยวันนี้ข้ามคืนข้ามวันแค่ไหน
ก็จากการประมาณจากการคุยกับทาง ทางกรมทางนะครับทางกรมทางหลวงก็เชื่อ เชื่อว่าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก็น่าจะถึงช่วงช่วงเย็นช่วงบ่ายช่วงเย็นของวันนี้ครับ
เลวร้ายไปถึงเที่ยงคืนเลยไหมเพราะดูแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหว
อันนี้อันนี้ก็ต้องให้ทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมเขาเขามาให้คำตอบครับครับในส่วนของผมก็ดูแลจากการจราจร ให้ให้ดีที่สุดครับผมครับ